ถนนคนเดินจังหวัดน่านถึงโซนอาหารแล้วจ้าอุ้ยหอมมาก ขนมอั่ว
ขนมโบราณ
ค่ะ
แต่อยู่นี่เขามาขายยากกันแล้ว
แกงฮังเลหมูก็น่ากินอ่ะ จอผักกาตำขนมอ่อนตำน้ำพริกกบนี้ไม่เคยกินอ่ะ เป็นแบบทางเหนือ เมี่ยงลาวคืออะไรอ่ะ ข้างในคืออะไรคะ น้ำพริกหนุ่มอุ้ยมีหลายอย่างเลย
ถั่วดำอันนี้เป็นถั่วดิน อันนี้จะเป็นถั่วเขียว
ค่ะ เป็นเหมือนข้าวต้มมัดอันเล็กๆอ่ะลาปลา อาหารเยอะมาก อยากกินทุกอย่างน่ากินทั้งนั้น แคบหมูจิ้มน้ำพริกหนุ่มเข้าไป น้ำพริกหนุ่มอร่อยมาก เมี่ยงลาวเขาบอกว่ากินเข้าไปนี่จะเป็นสามรส ดอกงิ้วสะใจมาก แม่ค้าบอกว่ากลิ่นจะออกแบบน้ำอ้อยเนาะ
หัวหน้าห้องเซี่ยวดอกขาวเทศบาลเมืองน่าน
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินจังหวัดน่าน ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะ ช่วงนี้เราก็จะขึ้นเหนือแล้วก็จะเที่ยวเหนือกันเนาะ ก็ตั้งใจว่าจะเที่ยวหลาย ๆ จังหวัดของเหนือเลย ใครอยากให้เราไปเที่ยวตรงไหนก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในถนนคนเดินว่าเราจะได้กินอาหารท้องถิ่นอะไรกันบ้างไปจ้า ถนนคนเดินน่านอ่ะจะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ อันนี้เรามาวันศุกร์ไป ฝั่งที่เราเข้ามาก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้ากระเป๋า กระเป๋าหนัง handmade ค่ะ กระเป๋าน่ารักจังเลย
โอ้โหดูบรรยากาศสิ
อืมบรรยากาศดีมากเลย
วัดสวยมาก
นี่นี่มีคำคม
พวงกุญแจ
อ๋อพวงกุญแจ
ฮักน่าน
หมาด้วย
อยากได้อันหนึ่ง
พวงกุญแจน้องหมา นี่มีแมว มีแมวไหม
นี่ไง
นี่ฮักน่าน นี
เอาแมว
่ อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็เอาน้องหมามีไหมอ่ะ เอาน้องหมาแบบฮักน่านมีป่ะพี่อุ๋ย นี่ น้องหมา น้องหมาฮักน่าน เอาเอาน้องหมาฮักน่านหนึ่ง แล้วก็น้องแมว นี่น่ารักไหม
มีให้เลือกเยอะมาก
น่ารักมาก มีหลายลายมาก
มีหอไอเฟลด้วยนะอันเริ่มเลย
<laughs>
หอสวยมาก
ค่ะ เอาสองอันนี้ค่ะ ต่างหูก็มีนะ
อืม
อุ้ยต่างหูไม
อ๋อเป็นต่างหูทำจากไม้
้ อุ้ยสวยมาก
โอ้ดูลายดิ
อืม สวยมากเลยอ่ะ นี่ ไม้
ผมมีไม้บรรทัด
สวย อุ้ยที่วางมือถือ
โอ้มีหลายอย่าง
เอาวางโชว์ด้วย
อ๋อ
ที่วางมือถือที่รองแก้ว มีที่รองแก้วด้วย
ขอบคุณครับผมขายดีครับ
ได้แล้วพวงกุญแจ
ได้แล้วหนึ่งอย่างครับของที่ระลึก
กระเป๋า อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ยกระเป๋าก็สวยนะ
ลองสะพายได้นะจ๊ะ
กระซิบรักที่น่าน
อันนี้สี่ใบร้อยจ้า
น่ารักมากเลย
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะเอาอันนี้หนึ่ง
แลกกันได้หมดเรียกลายข้างล่างได้
นี่เสร็จแล้วเอาเอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ
ลองใส่ได้
อ่ะ
ฮะ
อุ้ย
เรียกข้างล่างได้ไหม
อันนี้ก็น่ารัก
นี่เอานี่ครับเอาใบนี้ครับลายนี้ครับ
เอาไปเอาเอาอันนี้เลยค่ะ
เอาลายนี้ครับเอาลายนี้ครับ
<laughs>
ลายนี้
มีไหม
นึกว่าหล่น อ๋อนี่
โอเค ค่ะ
ใบเดียวยี่สิบเก้าสองใบห้าสิบเอาสองใบไหม
อ่าสองใบ
เอาเอาสองใบก็ได้ค่ะ
สองใบห้าสิบ
พี่อุ๋ยปอให้พี่อุ๋ยเลือกปอเอาลายนี้แล้ว อันนี้ก็น่ารักเนาะ
อ๋อ เอาไหนดี
อยู่ข้างล่างเนี่ย
อันนี้ปอใช้เลยนี่น่ารักอ่ะ ใส่มือถือพอดีเป๊ะเลย นี่น่ารักไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้อย
อืมน่ารักจ้ะ
<laughs> ฝนตกแล้วนะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วมีเสื้อผ้าน่ารักจังเลย
โอ้ชุดสวยมากเลย
อืมน่ารักเนาะ ฝนลงเม็ดจริงๆว่าฝนยังเพิ่งตกอาหารน่าจะอยู่ทางนู้นนะ สวยๆเลย คอมือด้วยนะ คอมือฝ้ายแท้ปั่นมือด้วย
อืม ชุดผ้าฝ้าย
ถึงโซนอาหารแล้วจ้าอุ้ยหอมมาก ไส้อั่ว ไส้อั่วหมูสมุนไพร โซนอาหารคึกคักมากอ่ะ
มีทั้งหมดสี่แถวนะ
ใช่ นี่ตำขนุน ตำขนุนอ่อนอยากกิน มีจอผักกาดด้วย มีจอผักกาดพอจะกินตำขนุนน่ะ เอาตำขนุน ลาบหมูคั่ว ลาบหมูคั่ว จอผักกาด แกงฮังเลหมูก็น่ากินอ่ะแกงฮังเลหมู ตำขนุนอ่อน ค่ะเออมีแบบเป็นถ้วยไหมคะถ้วยเท่าไหร่คะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกิน ที่นี่ดีมากเลยเขาใช้ชามกระดาษ ขอบคุณค่ะโคตรแต่นน้ำแตงโม ทำสดๆตรงนี้เลยอ่ะ ว้าว ยำหน่อใส่น้ำปู ตำมะเขือยาวตำขนุนลาบไก่
ยำหน่อใส่น้ำปู
ยำหน่อใส่น้ำปู ลาบปลาคั่วลาบหมูคั่ว
เอา
เอายำหน่อใส่น้ำปูค่ะ
ได้
นี่ยำหน่อใส่น้ำปู สามสิบบาท อ๋อเขามีจานกระดาษให้ด้วย
มีหลายอย่างนะ
นี่ค่ะ
อืมลาบหมูคั่วก็มี
ใช่มีหลายอย่างเลย ค่ะ
เออเขาก็มีตำขนุนอีกนะเจ้านี้เขาฮิตตำขนุนกัน
ใช่ ใช่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวหอมมาก
น้ำพริกอ่อง น้ำเงี้ยว
ใช่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวมันไก่ข้าวมันปู ข้าวโพดอุ้ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขามีที่นั่งกิน นู่นอุ้ยเราเราไปซื้อซื้อซื้อแล้วก็มานั่งตรงนี้ ตรงที่เป็นลานเสื่อปูตรงนี้จะอยู่ตรงข้างวัดภูมินทร์เลยนะวิดีมากเนี่ยเรานั่งกินข้าวแล้วเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินช็อปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมานั่งกินที่นี่กันไปจ้า
ไปเตรียมเสบียงเพิ่ม
เราได้ตำขนุน แล้วก็น้ำปู
หน่อไม้
หน่อไม้ใส่น้ำปู ตรงนี้มีซุปขนุน หมูย่างน้ำตกทำสดๆเลยเห็นผักบุ้งอันนี้หิวเย็นตาโฟเลย นี่ อวบมาก มีส้มตำ อืมได้กลิ่นหอมชะอมอ่ะ จริงๆด้วย หอมมากเลย ไข่ชะอม อืม
ดอกไม้
ไข่ ไข่นกกระทานี่มีผักเชียงดาด้วยเอาผักเชียงดาหนึ่งแล้วก็ชะอมหนึ่งค่ะ ค่ะเอาน้ำพริกกะปิด้วยค่ะ มีน้ำพริกกะปิหอมมากเลย
ครับ
น้ำเงี้ยวเมืองน่าน ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเมืองน่านนะ
หอยแครงหอยแมงภู่ พร้อมกินเลยพร้อมน้ำจิ้มด้วย กุ้งหอยพร้อมน้ำจิ้ม อุ้ย ตำน้ำพริกกบ น้ำพริกกบ เอาเลย แต่แบบนี้ไม่เคยกินอ่ะเป็นแบบทางเหนือ ตำน้ำพริกกบปอชอบกินกบแล้วก็มีแอปนะ แอปก็คือหมกเนาะ มีหมกหลายอย่างเลย มีหมกหมูหมกปลาซิว แอปอ่องอ
เอาเอาไหนเพิ่มไหม
เออแอปอ่องอก็
เอาอะไรเพิ่มไหม
น่าสนใจนะ ค่ะ มีหลายอย่างเลยละลานตามากของกินอ่ะ ผัดร้อนๆเลย ผัดไทยใช่ผัดร้อนๆเลยหลังร้านเลย
ผัดไทยอ๋อ
ผัดไทยมีหลายเส้นนะแต่เป็นผัดไทยหมดเลยแต่ว่ามีวุ้นเส้นมี เส้นหมี่เส้นมาม่า
อ๋อ อ๋อมีหลายเส้น
เออใช่มีเส้นบะหมี่เส้นหมี่แล้วก็มีเส้นวุ้นเส้นนะ มีเหลือง ผัดใหม่ๆเลย สลัดไส้อั่ว อยู่เหลืออีกเลนหนึ่งนะฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เดินเลย แล้วตรงเนี้ยก็คือมีมีสองฝั่ง ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ข้าวยำแหนมเมี่ยงคำ
เมี่ยงลาว
เมี่ยงลาว เมี่ยงลาวคืออะไรอ่ะสวัสดีค่ะเมี่ยงลาวคือ ข้างในคืออะไรคะ
ผักกาดผักกาดดองพันข้างในจะมีถั่วน้ำตาลข้าวหมูค่ะ
ผักกาดดอง โอเคค่ะเอา
จะออกสามรส
ออกสามรสค่ะ <laughs> ไปลองไม่เคยกินเลยค่ะค่ะกินแต่เมี่ยงคำ
เมี่ยงลาวอ่ะเมี่ยงคำ
เออเคยกินแต่เมี่ยงคำนะเมี่ยงลาวยังไม่เคยกิน
อันนี้เมี่ยงคำลาวอ่ะเมี่ยงลาว
จะเป็นสามรสนะ ค่ะเอาไปลองเคยกินแต่เมี่ยงคำเมี่ยงลาวไม่เคยกิน โอ้ขนมหวาน ขนมตาลขนมตาลเนื้อตาลแท้ขนมตาลขนมต้มขนมอั่ว
โอ้โห
ขนมอั่วคืออะไรอ่ะไม่เคยกิน อันนี้
ขนมอั่ว
ขนมอั่ว คืออย่างอย่างอื่นที่อยู่บนนี้เคยกินหมดแล้วแต่ว่าขนมอั่วไม่เคยกินสวัสดีค่ะ ค่ะเอาขนมอั่วคือทำมาจากอะไรคะ
ข้างในเป็นไส้ถั่วข้างนอกข้าวคลุกน้ำอ้อย
อ๋อข้าวคลุกน้ำอ้อย
เจ้า
ค่ะ
อ้อย
ค่ะเอาขนมอั่วหนึ่งค่ะ
เจ้า
อันนี้เป็นขนมข้าวโพด
อันนี้ด้วย
เอาขนมข้าวโพดหนึ่งแล้วก็ขนมอั่วหนึ่งค่ะ
มันมีรวมมีถั่วแปบเลย
อ๋อแบบรวมถั่วแปบ
เออรถถั่วแปบพอดีครับ
เอารวมถั่วแปบก็ได้ค่ะพี่อุ๋ยชอบกินถั่วแปบค่ะ
จะหอมน้ำอ้อย
อ๋อค่ะจะหอมน้ำอ้อย
ขนมโบราณ
ค่ะ
แต่อยู่นี่เขามาขายยากกันแล้ว
ค่ะ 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 หมูปิ้ง ไส้กรอกอีสานก็มีนะ ขนมครกมีขายแบบยกถาดด้วยนะ โอเคอีกแถวนึงหมึกย่าง
ย่างแปลกเจ้าเก่า
หมี่พันลับแล วิที่เราเคยกินอยู่ที่อุตรดิตถ์
ใช่ สูตรโบราณขนาดแท้นี่
หมี่พันลับแล สูตรโบราณขนาดแท้ด้วย ไข่ปิ้งไข่ข้าว ไข่ค้างหัง อ่าอันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวต้มมัดโบราณ
อุ้ยพี่อุ๋ยเราต้องลอง
เป็นมะเป้าอ่ะ
เป็นเหมือนข้าวต้มมัดอันเล็กๆอ่ะค่ะน่ากินมากเลย
เออ
ไม่เคยกินแบบนี้เลย
อร่อยเนี่ยกล้วยเนี่ยอร่อย
อ๋ออันนั้นคือเผือกเหรอคะ
อันนี้คือเผือก อันนั้นคือลูกเดือย
โอ้
ข้าวต้มน้องมะแขก
อันเนี้ยคล้ายๆข้าวต้มมัดที่เราเคยกินเนาะแต่ว่าเป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วถั่วเยอะโป้ยชอบกินถั่ว
อันนี้จะเป็นถั่วแดงเม็ดเดยถั่วดำอันนี้เป็นถั่วดิน
เอา
อันนี้จะเป็นถั่วเขียว
ค่ะ
อันนี้เป็นไส้เผือกอันนี้ไส้กล้วยจ้ะ
โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย
สี่สิบเจ้า
ค่ะเอาเอาเป็นชุดรวมได้ไหมคะ
อ่า
ได้เจ้า
ค่ะ
อืม
นี่น่ากินมาก
ใช่เหมือนเหมือนคุณยายคุณตาเขาจะเอามาแกะแล้วนะต้มแล้วมาแกะ
อันนี้คือไปห่อเป็นอันเล็กๆแล้วเอามาแกะอย่างนี้เหรอคะ
นี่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 
อ๋อแบบนี้
นี่
โอ
นู่นในตะกร้าข้างห้ลังเต็มเลยบอลนะ
ยห่ออันเล็กๆขอบคุณค่ะ
นั่นตะกร้าเนี่ย ยังไม่แกะอันนั้น อ๋อแล้วก็มาแกะแล้วก็ใส่กล่อง
เป็นขนมแบบท้องถิ่นเยอะมากเลยอะตลาดเนี้ยวิน่ากินทุกอัน
อืม รู้สึกเหมือนจะได้ขนมเยอะด้วยนะเรา
ใช่
ขนมปาบด้วยไหม
เฮ้ยขนมอีกแล้ว อันนี้ขนมอะอะไรนะคะ
ใส่ใส่น้ำตาลไหม
เอาเอานิดนึงก็ได้ค่ะ นะคะ ข้าวต้มมัดโบราณเรียกว่าข้าวต้มมัดโบราณ ค่ะ ค่ะ ปะ
ไม่เป็น
ลุยอีกหนึ่งแถว ที่นั่นที่นี่ที่น่านไก่อบโอ่งร้านนาไทย
อืมชื่อแล้ว
มีเขาจัดร้านสวยด้วยอ่ะดูดิ
ร้านนาคตแนว
นี่น้ำพริกว้าวน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกปลาร้าหมูสับ
พริกหนุ่ม
อุ้ยมีหลายอย่างเลย อุ้ยมีชุดผักอย่างนี้น่ารักมากเลยเอาค่ะเอาน้ำพริกหนุ่มกับผักชุดผักค่ะ ชุดผักทำน่ารักมากเลย
ข้าวเหนียวด้วยนะ
นี่แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะที่ร้านเขามีน้ำพริกหลายอย่างนะมีน้ำพริกมะกอกก็น่ากิน
ข้าวเหนียว
น้ำพริกหน่อไม้ น้ำพริกข่าก็มีนะ
โอ้
อันนี้แถมให้ผมชิมนะครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดตังค์เลยเกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ชิมดู
ขอบคุณครับผม
โอ้ยขอบ
อ๋อขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะเคยดูคลิปด้วย
ใช่ดูดูตลอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับตรงนี้เราไม่ได้ไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะชื่อว่าน้ำพริก น้ำพริกแม่กาบจันนะ
อืม
ร้านน้ำพริกแม่กาบจันน้ำพริกเขาเยอะมากแล้วพอชอบความผักผักต้มอ่ะผักลวกใส่กระทงอ่ะ
อืมน่ารัก
เนาะขอบคุณค่ะมีพันลับแลข้าวปุกงา
ขอบคุณครับพี่
ข้าวกันจิ้นวิข้าวกันจิ้นเขาจะกันจิ้นเราต้องกินนะมาเหนือสวัสดีค่ะเอาข้าวกันจิ้นหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ
นี่ข้าวกันจิ้นจะเป็นข้าวมิกกับเลือดหมู
ข้าวกัน อ๋อมีแล้วก็มี
ข้าวมิกกับเลือดหมู
แล้วก็มีอะไรนะแกงกระด้าง
แกงกระด้าง
ขอบคุณครับ
ค่ะมีข้าวจีด้วยข้าวจีน่ารักจังเลย ที่นี่ก็มีพันลับแลแบบที่เราไปกินที่อุตรดิตถ์มีหลายร้านเลยนะ อาหารเหนือ เป็ด มีเป็ดมีไก่ แกงแคหอย ต้มยำเขียดทอด แกงอ่อมหมู ลาบปู ลาบปลา อืมแขวน มะแขวนแบบสดๆเลยอ่ะ มีทั้งแบบสดแบบแห้ง
พริกลาบอ๋อ
พริกลาบ มะแขวน
ให้น้ำพริกขาบ่
มะแขวนสดมะแขวนแห้งน้ำพริกมะแขวนน้ำพริกน้ำย้อยหมูแดดเดียว พริกลาบดอกงิ้วน้ำปูถั่วเน่า น้ำพริกน้ำเงี้ยว ก็อยากกินน้ำเงี้ยวอ่ะหาน้ำเงี้ยวอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะอุดหนุน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
น่านะคะ
เด ค่ะเพิ่งมาเลยค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะนี่ ค่ะ ได้ยินเสียงโอปอ โอปอ
เอ้ยรู้นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาเที่ยวเมืองน่านเลย
เคยเคยมาอยู่ครับแต่ว่าหลายปีแล้วครับ
เคยมาอยู่ค่ะ ค่ะนานมากค่ะเอาบานอฟฟี่หนึ่งค่ะเผื่อเอาอะไร
โอ้ได้เลยค่ะ
มีเค้กส้มด้วยนะ
เค้กส้มก็มีค่ะ
พี่อุ๋ยชอบกินเค้กส้ม
เค้กส้มไหม
มะพร้าวอ่อน
นู่นเค้กส้ม
หรือว่าจะมะพร้าวอ่อนก็
มะพร้าวอ่อนก็น่ากินถ้ามะพร้าวอ่อนปอกินด้วย
เอามะพร้าวอ่อนดีกว่า เอามะพร้าวอ่อนกินด้วยกันดีกว่า
ค่ะ
บานฟี่รับไหมคะ
ค่ะเอาบานอฟฟี่ด้วยค่ะ นี่ชื่อร้านอะไรคะ
เนียค่ะ
เค้กนาเนียนะอยู่
อันนี้อันนี้
อยู่ตรงข้างวัดภูมินทร์เลย
เบอร์ให้นะคะแถมให้ค่ะ
ตรงข้างวัดภูมินทร์เลย
แม่ค้า
ไม่ทานนะคะยินดีต้อนรับสู่เมืองน่าน
แม่ค้าเพิ่มให้ด้วย
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่นะคะ
ขอบคุณครับผม
แปดสิบค่ะ
ค่ะค่ะว่าจะไปอยู่ค่ะมีแผนไป
รอรอดูฝนแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เบาๆลงหน่อยว่าจะไปห้วยหมีอะไรเงี้ยครับ
เอาบางที
อยากจะลองไปห้วยหมีอยู่ค่ะไม่เคยไป
ครับ รอฝนเบาลงหน่อยครับ
ขึ้น ลำบากนิดนึง ต้องต้อง
<laughs> เพราะว่ารถไม่โฟค่ะรถขับสอง
ขับสองครับ รถผมขับสองครับ
โอ้
ก็ก็เลยคิดหนักอยู่
ไม่เป็นไรเรายังมาแล้วไม่มีก็ไม่น่าพลาดเลย
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมขายดีครับขายดีครับนี่ไง
นี่ไงขนมจีนน้ำเงี้ยวปออยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมาก
นี่ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวรอน้ำเงี้ยวใหญ่
เอาค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งค่ะนี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นชุด
หนึ่งชุด สามสิบบาท
ครบเครื่องเลยมีช้อนมีเครื่องปรุง
นี่เขาให้
ชอบค่ะ
ให้ถ้วยกระดาษมาพร้อมกินเลย
ค่ะ ใช่
แทบทุกร้านเลยนะ
แล้วก็ดีมากเลยตลาดนี้ใช้ถ้วยกระดาษ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินเลย โอ้โห
ถามก่อนว่าจะมีที่นั่งไหม
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินหวังว่าจะมี ได้ที่นั่งแล้วแต่ว่าไม่มีขันโตกไม่เป็นไรหรอกเนาะ นั่งอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ว่างพอดี มาโอ้โหพี่อุ๋ยตัวนู้นว่างไปที่
ปอบ ดูปอไปหาหาที่นั่ง ได้ไหม
ได้ได้ได้มีขันโตกว่างตรงนู้นพอดีเลยไปไปไป
อืม
เย้ นี่ได้ขันโตกแล้วน่ารักอ่ะ
นึกว่าจะไม่ได้
อุ้ยดีใจ <laughs> ว่างขันโตกว่างพอดีตรงนี้รีบวิ่งมาเลยอ่ะมีดนตรีสดด้วยนะ โอ้โหอาหารเยอะมากอยากกินทุกอย่างน่ากินทั้งนั้นเดี๋ยวเริ่มกันที่ของร้อนก่อนละกันเนาะขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวอยากกินมากมีมะเขือเทศมีดอกงิ้วมีเลือดมีหมู ดอกงิ้วก่อนเลย ดอกงิ้วดอกใหญ่สะใจมาก ขนมจีนเส้นเล็กแบบนี้ชอบมากเลย ขนมจีนเส้นเล็กๆ หมูเลือดด้วย อืมผักกาดดอง อืม กินกับมะเขือเทศพอดีมากเลย โอ้โห ร้านนี้ดูดอกงิ้ว ดอกงิ้วสะใจมาก ดอกงิ้วเขาจะไม่ได้มี เพราะว่าความรู้สึกปอนะ เพราะว่าดอกงิ้วไม่ได้มีรสชาติอะไร มันจะเป็นแบบแค่ ลื่นๆอ่ะ ไม่ได้ขมไม่ได้ฝาด อืม ดอกงิ้วจะไม่ได้ขมไม่ได้ฝาด เคี้ยวเข้าไปจะเป็นแบบลื่นๆหน่อย ไม่ฝาดไม่ขม ผักกาดดอง รสชาติจะมีเปรี้ยวแบบ เปรี้ยว เปรี้ยวแบบเปรี้ยวน้อยๆ เปรี้ยวแบบเบาๆ มาต่อกันที่ข้าวกั้นจิ้น นี่ ข้าวกั้นจิ้นก็จะเป็นข้าวใส่กับเลือดหมูนะ กินกับ ผักชี อืมหอม อืม รสชาติจะออก เค็มเค็มเค็มนิดนึง แบบอารมณ์แบบ กินกับเป็นกับข้าวอ่ะ เป็นข้าวอ่ะ อืม เดี๋ยวลองกินกับตำขนุน ใน ตำขนุนอ่อน กินกับตำขนุนอ่อน ข้าวกั้นจิ้นอ่ะจะออกรสชาติเค็มแบบไม่ได้ไม่ได้เค็มโดดนะ เค็มแบบน้อยๆ เค็มเบาๆ แล้วก็ จะออกมันๆ ซุปขนุน อืม อืม เป็นขนุนอ่อน เป็นขนุนอ่อนแบบขนุนอ่อนเลยอ่ะ เออ อืม ดูสีเหมือนไม่เผ็ดนะ แต่มีความเผ็ดด้วย อันนี้อร่อย อืมกินกับข้าวกั้นจิ้น อืม เข้ากันมาก มันขนุนมันข้าวกั้นจิ้น น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู แคบหมูจิ้มน้ำพริกหนุ่มเข้าไป ใน อืม น้ำพริกหนุ่มอร่อยมาก หอมพริก มีความเผ็ด หอมพริกมาก แคบหมูดี แคบหมูใหม่มาก อือหือคุยเยอะๆเลย เผ็ดกำลังพอดี หอมพริกมาก เออ นี่ เมี่ยงลาว เป็นคำๆอย่างนี้นะ เขาบอกว่าข้างนอกนี่คือผักกาดดองนะ แล้วก็กินเข้าไปนี่จะเป็นสามรส ลองดู หอม หอมกลิ่นผักกาดดองเลย มีถั่ว มีหวาน เหมือนเป็นก้อนน้ำตาลเลยอ่ะ
สามรสเหรอ
ข้างในอ่ะหวานมีเปรี้ยวมีเปรี้ยวมีหวาน แปลกมากอ่ะ ดูจริง อืม
ไหนลองซิ
ลองชิม
อืม
เป็นไง
เปรี้ยวหวาน
กัดเข้าไปข้างในคือหวานนะเป็นเป็นหวานหวานอ่ะหวานเปรี้ยวรสชาติแบบแปลกใหม่มากไม่เคยกินรสชาติแบบนี้เลยอ่ะ
เผ็ด อืม อืมกับพริก
ต้องกินกับพริกเหรอมาลองใหม่ ทั้งข้างนอกอ่ะคือผักกาดดอง
อืม
แต่ข้างในอ่ะกัดเข้าไปอ่ะจะเป็นหวานหวานเลยเดี๋ยวรอบนี้ลองกินกับพริกดู
อร่อยมาก อืม เปรี้ยวหวาน
กัดเข้าไปตอนแรกอ่ะ จะหอมกลิ่นผักกาดดอง มีความเค็มนิดนึงกัดเข้าไปข้างในไส้จะหวานแล้วกัดกับพริกอืมต้องกินกับพริก
ต้องกินพร้อมกันเลย
ต่อกันที่น้ำพริกกบอยากกินมากปอเป็นคนชอบกินกบแต่ว่าไม่เคยกินน้ำพริกกบแบบทางนี้ น้ำพริกกบทางเหนือทางน่านเนาะ คุยคำใหญ่ๆเลย อืม อืมเป็นเนื้อกบแบบหั่นละเอียดหอมเครื่องเทศแต่ว่า แยกไม่ออกว่าคือเครื่องเทศแบบไหน แต่หอมเครื่องเทศไม่คาวได้กลิ่นค่ะ เหมือนได้กลิ่นกระเทียมเจียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่หอมค่ะ อืมอืม ต่อกันที่หน่อไม้น้ำปู ให้ใบแมงลักมาด้วยนะ ใส่ใบแมงลักด้วย รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง หอมน้ำปูอ่อนๆต่อกันที่ผักเชียงดา มาทางเหนือต้องกินผักเชียงดาเนาะผักเชียงดาจิ้มกับน้ำพริกกะปิ อืม อืม ไม่ขมเนี่ยผักเชียงดาจะ ไม่ได้ขมรสชาติจะออก แทบจะมันด้วยซ้ำน้ำพริกกะปิเปรี้ยวๆ อันนี้คือการกินขนมอั่วครั้งแรกแม่ค้าบอกว่ากลิ่นจะออกแบบเป็นน้ำตาลน้ำอ้อยเนาะใช่ไหมน้ำอ้อยหอมน้ำอ้อยด้านบนจะเป็นเออเขาจะไม่ใช่ด้านบนดิเขาคลุกมาทั้งทั้งชิ้นเลยอ่ะ คือคลุกมะพร้าวทั้งชิ้นเลยอย่างนี้เลย ข้างในเป็นถั่วเหลืองข้างในเป็นถั่วแบบนี้ มันมันหนึบๆหอมอร่อยนี่กินเพลินมันมัน แล้วก็หวานน้อยหวานน้อยมากอร่อยพอดีเลย อืม หนุกดีอ่ะข้าวต้มมัดโบราณเขาจะเป็นอันเล็กๆน่ารักมากเลยอ่ะเรากินอันด้านบนแล้วกันเขาจะโย มะพร้าวขูดมาให้นะกับเขาจะแยกน้ำตาลมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวปอกินแบบ ใส่น้ำตาลนิดเดียวแล้วกัน เป็นแบบข้าวต้มมัดแหละแต่ว่าอันนี้จะเป็นจะมีถั่วมีธัญพืชเยอะ มันจะแบบมันจะกินแล้วมันจะ ชอบมันเป็นแบบอันเล็กๆกินง่ายรสชาติตัวข้าวเหนียวตัวธัญพืชอ่ะจะออกเค็มๆจิ้มกับน้ำตาลจะไม่มีความหวานเลย ความหวานคือจะมากับน้ำตาลที่เราจิ้ม เราลองกล้วยนี่จะเป็น ข้าวเหนียวกับกล้วยนะ จิ้มน้ำตาลนิดนึง เรียนกล้วยน่ากินอ่ะ อืมอืมทำกล้วยอร่อยไปอีกมีข้าวเหนียวน้อยๆแล้วก็มีกล้วย จิ้มกับน้ำตาล อร่อยมาก
อืมอร่อย
อร่อยตัวข้าวเหนียวอ่ะจะไม่มีรสหวานแต่จะไปหวานที่กล้วย กล้วยสุกหวานแล้วก็น้ำตาลที่เราจิ้มอร่อยมันกินเพลินมันเป็นอันเล็กอ่ะแล้วมีหลายรสด้วยอ่ะ อร่อย
หัวหน้าห้องเซี่ยวดอกขาวเทศบาลเมืองน่าน โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองน่านเป็นปีที่แปดแล้ว
จุกมากนี่นี่ยังห่ออีกนะห่อกลับไปกินเดียว โอ้เยอะมากก็คลิปหน้าอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนอยากให้เราไปตลาดไหนอยากให้เราไปกินอาหารท้องถิ่นที่ไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า <laughs>